แต่น้ำกับแต่เรื่องลืมอยู่แล้ว คนละตี้นะ คนละตี้ละ แต่เอาลืมไหน น้ำก็
อันนั้นกะปิมีไหนยาย
นี่ดอกอันนั้นน่ะ แม่ขอถุงสักหน่อยนะ ถุงไป 30 40 50 60
แต่เรื่องคงจะอยู่ไหน
10 บาท ปลาดุกผัก ได้ละ โอ้ ผ่ออันฝุ่นดู มันมืดอะ เออ รถ พอ เออ อันนี้นะ เออ วันจันทร์เนาะ ชดเชยกะ ร้อนมากๆ ไปซื้อกับข้าวมา โอ้ ฝุ่น โอ้ย ตะวัน ตะวัน โอ้ ดูตะวัน ตะวัน